สวัสดีท่านชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใจเกมเมอร์กับผมคุณพี่เดือดและนี่คือการแข่งขันโปเกมอนวีเจ J a แปนแชมเปี้ยนชินพนช2024นะครับจัดขึ้นที่ญี่ปุ่นนะอันนี้ก็เป็นสายลูเซอร์รอบที่10นะครับแพ้ตกรอบชนะได้ไปต่อนะคิดว่าน่าจะเป็นรอบไฟนอลของสายล่างแล้วนะครับ ก็คือถ้าชนะก็น่าจะได้เข้าชิงแล้วนะส่วนคนแพ้ก็ตกรอบไปนะครับก็จะแข่งกันแบบเบสออฟทรีนะครับเป็นทีมของมัดเด็กขีม้าขาวนะครับเจอกับทีมไคโอก้นะมีด้านซ้ายนะครับมีเป็นเรดจิงโบ้นะมีทันเดอร์โบ้ ดาเกิลเมเทียร์ฮันเดอร์แคร็แล้วก็โปรเจกตครับอูราโอสครับก็มีโคชชิ่งมีเซิร์ชชิงสไตร์นะครับอควาเจ็ตแล้วก็ดีเทคโลกปปาปอลบรรยากาศฐานรากนะครับมีอไอวี่คัตเจลมีน่าจะเป็น พาวเวอร์วิปนะมีฟลอร์มีแล้วก็มีเป็นสปาร์กี้ชิลนะครับปัจเจกก็มีแกชเชลแลนด์สครับมีไฮฮอสพาวเวอร์ใช่ไหมแล้วก็มีท่ายาอีกท่าหนึ่งนะอาจจะเป็นซีดบอมไหมหรือไม่ก็เป็นเทรลเบลส์ครับไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวต้องรอดูเอฟเฟกนะครับดูแอนิเมชันนะแล้วก็อีกท่าหนึ่งก็ยังไม่ทราบว่าคือท่าอะไรนะ ยังไม่เคยเห็นเขากดใช้เลยนะครับนักรบเหล็กนะครับมี ast, มูนบลาสมีไอซี่วินแล้วก็โปรเทคนะฮะและอีกท่าหนึ่งอาจจะเป็นท่าวายการ์ดหรือเปล่า น่าจะเป็นวายการ์นะหรือไม่ใช่ไวการ์หรอครับอาจจะเป็นท่าท่าทำนอร์มอลสักท่าหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็นริปเปอร์ตัวสุดท้ายนะครับก็น่าจะมีเป็นวายการ์ารารมีเทลวินมีเฮอริเคนนะฮะแล้วก็ไปเทอร์บอลส่วนฝั่งไคลอก้านะครับก็จะมีเป็นท่าน้ำแข็งนี่น่าจะเป็นวิสซัดนะวิสซัดวอเตอร์สปาวทันะททเดอร์โบหรือเป็นแค่ทันเดอร์น่าจะทันเดอร์นะทันเดอร์แล้วก็ ท่าสุดท้ายไม่น่าจะเป็นไฮโดรปัมหรือเป็นออริจินเพาส์นะครับอ่าีกตัวหนึ่งเป็นเป้าเจียนนะน่าจะมีเป็นไอซิเคิลคลาสชมีโปรเทคนะมีทรอชชอปไม่ก็ซัคเกอร์พันช์นะครับประมาณนี้อีกตัวหนึ่งเป็นโทเนลอสนะครับมีเทลวินมีโปรเทคมีอ่าเรนนี่เดย์ไม่ใช่เรนนี่เดย์ป่ะเรนแดนซ์ทอสีขอภัยเอาซันนี่เดย์ผสมกันแล้วเรนแดนซ์ Dance, นะครับแล้วก็มี อีกท่าหนึง่งเฮอริเคนปะอ๋อบิ๊กวิงสตอร์มนะครับบิ๊กวิงสตอร์มแล้วก็กอริลลาน่าน,นะครับมีกาสซี่ไกลมีวูดแฮมเมอร์มีโปรเทคใช่ไหมโปรเทคแล้วก็ถ้าทำแบบนอร์มอลอีกท่าหนึง่งได้เลยเฟลกเอาท์แล้วก็มีวูลาโอสครับท่าเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับกับตัวตัวทีมฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นเอนเต้ ก็จะมีเป็นท่าไฟน่าจะเป็นอะไรแฟร์บริสปะหรือไม่ก็เป็นสกีเกตไฟนะครับสกีเกตไฟเออร์ก็นาจะอาจจะเป็นไปได้นะครับแล้วก็มีเอ็กซ์ตรีมสปีดปะส่วนใหญ่จะติดกันนะครับมีท่าย่าท่าหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าคือท่าอะไรนะแล้วก็มีท่าดินอีกท่าหนึ่งนะครับท่าดินใช่ไหมครับขอลองส่องกูเกิลทรานสลีตซะหน่อย 海が。雷ってこととも全然できまますからね。あ、は、คือเขาแปลมาเออท่าดินท่านั้นนะครับแปลเป็นภาษาไทยนะครับคือ I was bored นะครับคือฉันเบื่อนะครับท่าไหนคือท่าเบื่อเหรอครับเออส่วนท่าหญ้านี่ทับศัพท์มาว่าคุซาวะคุซาวะเกะนะครับ นะแล้วก็รอด,ดูเอฟเฟกนะว่าเป็นท่าไหนนะส่วนบันยยรญางนะครับเ<ช>คลื่อนบรญยานะครับผมว่าน่าจะเป็นโอเพ่นทีมชีสแหละนะเพราะว่าเขาน่าจะดูจออะไรกันนะครับฝรั่งเขาแลกแลกกระดาษกันนะครับญี่ปุ่นเขาดูจอกันใช่ไหมดูจอดูทีมรอล่นนะผมก็ไม่ทราบนะถ้าจะเป็นกระดาษเหมือนกันก็ได้ครับอ้าวมาแล้วครับ รอบที่ส0ของสายลูเซอร์ครับใครจะได้ไปต่อส่งมาเป็นโอกระปองคู่กับอูราโอสนะครับและเป็นอูราโอสคู่กับเป้าเจียนซอสอฟรูนนะครับก็จะลดดีเฟนซ์ทั้งสามลงนะแบบนี้อูราโอสใครจะเร็วกว่าอ้มีเปอร์เซ็นต์บอกนะฝั่งขวานำไปก่อนนะ68ป มันจะเป็นโอกระป้องเนี่ยครับมีท่าหินนะครับแต่จริงๆโอกระป้องก็เสี่ยงโดนอุลลวสต่อยเหมือนกันนะแต่น่าจะน่าจะรอดได้โดยเวอร์ริตี้สเตอร์ดี้โอกระป้องเนี่ยมีไอวิคัตเจ้าที่เป็นท่าประเภทหินนะครับถ้าตีไปที่เปาเจียนอาจจะลุ้นเคโอได้ก็ได้นะฮะเพราะเปาเจียนค่อนข้างเบานะครับไอถึงว่าค่อนข้างบางแต่ไม่แน,น่เจ้าเปาเจียนถือให้มีโฟกัสแซชหรือเปล่านะครับ อาดีเทคไว้ก่อนครับบูลาออสของฝั่งซ้ายนะและใช้เป็นทรอชชอปได้เกือบครึ่งหลอดครับเออะไรเอ่ยไอวีคาเจลไปที่ตำแหน่งก็เชียนจริงๆด้วยและเคโอไปเลยครับพู้ยม่ใหญ่ขัดคำนะผมเพิ่งว่าไปว่าเขาคาเจลได้ครับและไม่ได้มีโคกระแซนครับเคโอไปเลยครับและเอ้าเนี่ยฮะ ability unseen fist นะครับแม้จะ protect หรือ detect ก็ไม่รอดอยู่ดีนะโดนต่อยไปเกินครึ่งหลอดเลยครับโอ้โหเรียกได้ว่า prediction ด้านล่างถูกต้องนะแล้วเปลี่ยนโท n เนลอสลงมานะครับโท n เนลอสมี tail win นะจะเซตอัพ tail win ไหมจะได้เปลี่ยนเรื่อง speed นะครับ แล้วก็จะมีบิ๊กวินสตอร์มที่ตีโอ,อกระปองได้ค่อนข้างแรงแต่ว่าโทนเนลอสเองก็แพ้ประเภทหินเหมือนกันนะไอวิคาเทลอ,อยู่ต่อได้นะครับเออถ้าเซตอัพเทลวินแล้วบูลาโอสจะปิดเทลปอรกอสอจะจะปิดโอ,อ,อกระปองได้ไหมก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับเขาอาจจะมีเตอรดี้ยัยงไงก็รอดมาได้ตีแน่น,นอนนะเออ ส่งเทนนลอสมาและเซตอเทวินครับแบบนี้เทนลอสชีวิตอยู่บนเส้นได้นะอาควาเจ็ตอืมไม่พอและโทสซอมแบต bon เหมือนกันครับปิดไปได้ครับอ<ม>ืมคือใช้อาควาเจ็ตนี่รู้ตัวนะครับว่าเขาจะโดนเซตอัพเทวินนะก็เลยทิ้งดาเมจไวไ้อย่างน้อยก็ยังดีนะครับและเออกระปองทำอะไรเอยไอวีคาเจอร์ไปที่ตำแหน่งของกูราโอสครับและเก็บไปได้ ถึงแม้จะไม่ไม่ได้แบบเป็นซิเวอร์ทีปนะแต่ว่าก็เพียงพอครับปล่อยให้โทนเนลอสอยู่ต่อเลือกเคอรโรสไปทั้งคู่เลยนะครับและส่งเป็นไคอก้าลงมาแล้วอาเบริตี้ดิโซนะครับฝนตกครับลงมาคู่กับปัตเตกเลยปัตเด็กก็ลงมาเหมือนกันนะครับฝนตกแบบนี้บีกินสตอร์มได้นะครับ คาลกาเองวอเตอร์สเปาก็ได้เหมือนกันฝั่งฝั่งซ้ายเร็วกว่าแล้วตอนนี้นะอยู่ในเทลวินนะคาลกาสามารถใช้วอเตอร์สเปาหรือได้เลยนะครับได้บูสดาเมจจากฝนตกแล้วก็เลือดเต็มก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับตนนัวในลอสจะออกก่อนนะและใช้เป็นวิกวินสตอร์มตีไปเป้าคู่นะครับอ่าเบรกสเตอร์ดี้ของโอกระปองไปได้นะครับและคาลกาใช้เป็น เออเอาไก่เป็นโอกระบังอกอกก่อนครับโอ้ยอายุคัลเจอร์ไปเลยแต่ว่าโควคริที่เขาฮิตด้วยเต็มโฟกัสแซชใช่ไหมอ่าใช่ครับโฟกัสแซชป่าเอา้หรือว่าคาโรล่าเมื่อกี้ตีไปแล้วแต่ว่าตีตีมิสเหรอเอ้โอ้คริสที่เขาฮิตเหรอเอ้ผมงงไปหมดแล้ะเอ่อเมืกก่อกี้เหมือน แกเช่แลนซ์ไปนะครับโดนคู่แต่ว่ามีตัวหนึ่งโดนคิดที่เขาคิดนะอาจจะเป็นคารโอก้านะเลือดลดไปเยอะกว่าที่ควรจะเป็นนะครับน่าจะรับได้มากกว่าน,นี้หน่อยนึงนะอาจจะโดนคิดที่เขาคิดนะคาโอก้าผมคาดเดาโอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรออ่ะยอมแพ้เอาจบแล้วเดี๋ยวผมตามไม่ทันเลยครับเมื่อสักครู่ก็คือเมื่อกี้ครับ แคลกาลงมาแต่เหมือนจะตีท่าบางท่าแลว้ววนวืดนะครับอาจจะเป็นออริจินเพาส์เปล่าแต่มันวืดคู่เลยเนี่ยมันมันแปลกนะไม่ได้ใช้วอเตอร์สเปาส์ทำไมไม่ใช้วอเตอร์สเปาส์อ่ะอยู่ในเทลวินน่าจะแม่นยำหมายถึงว่าอยู่ในเทลวินน่าจะได้ตีก่อนแต่ว่ากลายเป็นว่าโอกระพองออกก่อนแล้วเมื่อสักครู่เลยนะขออนุญาตย้อนไปดูได้ไหมผมติดใจ ผมติดใจนะครับขอขออนุญาตนะอันนี้ก็อ่านญี่ปุ่นก็ไม่ออกนะเนี่ยบิก๊กวินสตอร์ไปก่อนใช่ไหมได้โอ,อกระป๋องม,มาครึ่งหลอดรถอ,อะไรไปด้วยนะเนี่ยน่นาตีไม่โดนนะครับตีไม่โดนคู่ไม่ใช่นี่เด็ดนะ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 เห็ดนะถ้าอันี้นะผมขออนุญาตนะ มันผมไม่เข้าใจนะครับเพลงนี้ไฮโดรปัมอ๋ไอไฮโดรปัมไม่โดนไฮโดรปัมไปที่ตำแหน่งน่าจะผมว่าน่าจะตีไปที่โอ,อกระปองนะครับแต่ว่ามันไม่โดนเนี่ยครับแอคแคมิสแล้วโอ,อกระปองก็เลยตีไอวิคาเจลไปที่เทอร์เนลอสอสเฮ้ยที่เข้าฮิตติดโฟกัสแซช แล้วอันนี้แ a ชเชลแ a นส e เก็บอันนี้ไปได้นะครับเหลือคาอก้าตัวเดียวและคาอก้าเนี่ยไม่มีท่ามาตีบัตเด็กนะครับโอเคเข้าใจแล้วนะฮะเข้าใจแล้ว <laughs> ขออภัยขออภัยเออผมไม่เก็ตจริงๆครับไม่ใช่ว่าตัวสเปลอ่ะหรือว่ามันไม่พอ เอาตัสาวสเปาแม่นยำร้อยรนะครับไฮโดรปัม๊มเนี่ยมัน95%แล้วเขายิงไม่โดนเป็นเรื่องเลยหคือถ้าเมื่อกี้ r k รเอาเอากระปองไปได้อะครับอย่างน้อยเนี่ยเทิร์นถัดไปจะยังเหลือโทเนรลอสเลือดหนึ่งนะครับ <c oughs> ถ้าโดนแคชเชลแลนซ์นจะรับได้หนึ่งครั้งเราก็ได้ตีอีกรอบหนึ่งนะครับ <c oughs> ถ้าลุมกันตีตัว วัดเด็กขี่ม้าขาวน่าจะ k คอไหวอยู่นะครับแต่ใดๆก็ตามนะฝั่งวัดเด็กมันยังมีตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้ลงมานะครับก็ยังได้ลุ้นต่อนะแต่ว่าพอไฮดรปัมไม่โดนเนี่ยมันจบเลยนะครับโอเคขออภัยด้วยนะครับผมคือจะว่าดูไม่หันก็ไม่ได้นะเรียกว่าแปลงให้ออกดีกว่าแปลไม่ออก,ออกบอมไม่ถูก ผมต้องสแตนบาย Google Translate ไว้ตลอดเวลาจังหวะสำคัญนี่ไม่ไม่ได้จริง และมาแล้วเกมที่สองจะแก้เกมเป็นอย่างไรครับและคโอาคู่กับโซนิลครับอ,อย่างนี้ฝนตก่อนนะจะบดมดให้เซิสได์ของ oh. อูลาสด้วยนะ เอ่อท่านในล็อสเซตอัพเทวินได้นะครับแคลก้าจะได้ออกก่อนนะในในรอบนี้แต่แคลก้าก็ไม่ได้มีท่าอ๋อมีทันทันเดอร์นะครับที่เลงตีไปที่อืมอุโรสได้นะอูโรสอาจจะดีเทคไว้ก่อนไหมอ๋อไม่ครับไม่เทวินอุ๊ยบิ๊กวินสตอร์มแรงมากอูโรสถึงโฟกัสแซสเลยครับออ และโดนโค้าแบทครับแคลกะได้เกินครึ่งหลอดอยู่ถือว่าเจ็บๆครับแลกเลือดกันไปเลยฮะและแคอกาไม่ใช่แคลกาเลือกที่จะออเตอร์สเปลนะครับเลือดไม่เต็มก็ไม่เคยแรงเท่าไหร่ครับแต่ก็ยังพอเก็บลูสเลือดหนึ่งไปได้และปัตรเกกโออย่างนี้แกโชแลนครับแคลกาน่าจะรับได้นะอู้รับได้ครับ2ตัวและเธอเนลอสมีโฟกัสแซชอยู่เลยไม่เคโอไปนะ โอ้ถือว่าทำได้ดีครับดักตีดักตีกตกตอูลาอสไปได้และส่งมาเป็นเรจิ่งโบ้ครับฟ้าขนมคลั่ง ฟ้าก็ลองคลั่งงี้คันเดอร์แคลบเล็งไว้ที่คาลก้าได้เลยนะครับคันเดอร์แคลบตีได้เลยเพราะว่าคาลก้าเนี่ยมีแต่ท่าตีนะครับยังไงก็ดักคันเดอร์แคลบได้แน่นอนและเลือดแดงๆกได้แน่ๆนะครับและคันเดอร์แคลบปิดคาลก้าไปได้ครับโทนเนลอสจะใช้เบกวินสตอร์มต่อก็ได้นะผู้ทันดาเมจหรือว่าจะเทลวินให้เพื่อนก็ได้ด้านหลังนะครับไม่ครับใช้เป็นเบกวินสตอร์มตัดดาเมจไปสักหน่อยฮะและโดนแกชเชลแลน์ โดนคนเดียว KO ไปเลยครับถ้ามีสองตัวไม่ให้ไม่เซ็ตอัพเทวินแบบนี้นะสองตัวด้านหลังแต่ต้องเป็นตัวที่ค่อนข้างเร็วนะครับอาจจะเป็นเอนเต้ที่มีท่า priority นะแล้วก็อาจจะเป็นอูราโอจนไม่ก็เปาเจียนนะครับเปาเจียนดีกว่านะเปาเจียนจะได้เปรียบฟ้ากระรองคลั่งด้วยนะครับที่เป็นประเภทมังกรนะอามาเป็นอูราโอสครับและจะเป็นเปาเจียนไม่มีเอนเต้นะครับ ก็เร็วทั้งคู่นะครับทั้งเปาเจียนแล้วก็ฮูาโอสก็เร็วเหมือนกันนะครับไม่ต้องพึ่งพาเทลวินนะทำดาเมจให้เพื่อนดีกว่านะครับฟักขนงครั่งตอนนี้จะโดนเปาเจียนกดดันด้วยท่าน้ําแข็งนะครับน่าจะเป็นไอซิเคิลแครชนะก็ต้องกดดันให้เปลี่ยนเทอร่านะครับสําหรับฟักขนงครั่งส่วนฮูลาโอสเนี่ยสามารถใช้ท่าโจมตี ไปที่วันเด็กได้เลยน,นะเล,นเ,ลนเลือดเขาน้อยอยู่แล้วนะครับน่าจะ KO ได้นะครับ,บชรใช้เป็น Starting s r i k e อาจจะไม่พอต้องเป็น Cross Combat น,นะ <27 000 S 2> ชัวร์กว่านะครับ Cross Combat น,น่าชัวร์กว่านะ Starting s e ตตอ,อาจจะไม่ KO <ต>ก็ได้แต่อยู่ในฝนก็อาจจะพอไหวนะครับและมีการเปลี่ยนเทอร์ล่าเขาเปลี่ยนไปที่เป้าเจียนเป็นเทอร์ล่าเทอร์ล่าสเตล่าครับอืม แบบนี้ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวจิงบบเปลี่ยนเทอรล่าแล้วก็จะแรงขึ้นไปนะจะโดนแรงขึ้นอีกและแน่นอนครับว่าเขาเปลี่ยนหนีนั่นเองเอามังกรออกนะครับจําเป็นต้องเปลี่ยนเทอรล่าเป็นไฟฟ้าครับแบบนี้เข้าทางเลยครับเข้าทางเป้าจี้สุดๆครับน่าจะคอนเฟิร์มเก็บได้นะนอกจากว่าเขาจะโปรเทค ไม่ใช่ครับทันเดอร์แคลบใช่ไหมทันเดอร์แคลบไปที่อุ้ยโอ้แรงอุ้ยโอ้เปาเทียนรับไม่ไหวครับอุ้ยอันนี้อันนี้เซอร์ไพรส์เลยเซอร์ไพรส์เขานะโดนเซอร์ไพรส์กลับครับโอ้โอาคือพักน้องข้างแรงมากครับและบูดาโอเสิร์ชชิงสไพร์ครับเก็บไปได้ครับ เก็บบาดเด็กไปได้นะฮะตีไปสองครั้งครับเลือนลดเองป้ามาสักครู่นี้ถือเทิ่มเป็น็นอกกี้เฮลเม็แล้วครับโอ้แล้วเหลือเป็น2ต่อหนึ่งแบบนี้ตัวสุดท้ายเป็นโอกระปองโอแบบนี้อ่ะไม่ใช่ครับขออภัยดูเลือดผิดนะครับไม่ได้ถือเป็น็นอกกี้เฮลเม็น,นะก็ตีปกตินี่แหละและเอ้าพี่เจเย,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 ย็นๆผูฟังผู่ฟงหล่นหมดแล้วเอาชนะไปครับ2 0ค่อนข้างคลีนเลยนะ ฟ้าขนองคลั่งประมาทไม่ได้นะบางคนอาจจะบิวมาเป็นแบบออกแนวถึกแทงแถึกๆหน่อยนะครับแต่พี่เขาไม่รู้บิ้วมาถึกหรือเปล่าแต่แรงจริงๆครับธันเดอร์แคลบเทอรล่าไฟฟ้าและผู้ชนะสายลูเซอร์นะครับไปชิงต่อนะในรอบกับกับผู้ชนะนะครับสายวินเนอร์นะโอ้จับไม้จับมือกันครับนักกีฬานะครับ ทั้ใจนักกีฬาโอเคครับวันนี้สนุกมากนะถือว่าได้วัดพลังของเดติ้งโบเต็มๆเลยนะครับก็ถือว่าไม่เสียเรียกว่าไม่เสียท่านะครับในเลกเรชั่นเอฟก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเป็นตัวดาเมจหลักนะครับมาเป็นเลกเรชั่นจีที่มีเทนเนี่ยก็ยังมีพื้นที่ให้เขานะสำหรับเดติ้งโบถือว่า โอ้สําคัญเลยครับเท่านั้นถ้าทันเดอร์แคล็บไม่ไม่เคโอเปาเจียนเนี่ยโดนแน่นะครับโอเคเดี๋ยววันต่อกันน่าจะเป็นรอบชิงแล้วนะครับรอบชิงเนี่ยจะมีทั้งเด็กแล้วก็มีทั้งจูเนียร์มีทั้งจูงจซีเนียร์นะครับแล้วก็มีมาสเตอร์นะครับที่เราดูกันอยู่นะก็เดี๋ยวจะทยอยลงให้เหมือนเดิมนะครับคอนเทนต์เริ่มหมดแล้วนะ พราะยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะครับก็จะพยายามหางานแข่งมาลงเรื่อยๆนะครับแต่แล้วนี่ขอบคุณที่ติดตามนะครับผมส่วนครับ